สวัสดีครับ ผม Armo No War คิดอย่างเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปั่นจักรยานกับเพื่อนซี้ของผม พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามกันไปดูเลยครับ Welcome ต้องแพนนี่ก่อนดิ I wanna show you I have tip bicycle, very good tip in the Thailand, in the Bangkok. Come on, enjoy.
อันนี้ที่ไหนอะเนี่ย
โลกใหม่ เดี๋ยวเราจะมีการทำทัวร์นะครับ ทัวร์ปั่นจักรยาน
ทัวร์ลงเหรอ
ทัวร์ลงก็ดีครับ ขอประกาศ คนที่มีทุนทรัพย์และนักลงทุน อยากจะมาทำทัวร์จักรยานกับมิสเตอร์ Armo No War และเสี่ยโป้ง เพื่อนสนิทเพื่อนซี้ที่ไม่เคยทิ้งผมแม้แต่ครั้งเดียว เขาเป็นเสี่ยที่คร่ำหวอดในวงการ BMX วันนี้เรามาสำรวจเส้นทางจักรยานฝรั่งเยอะมากและผมมีสถานที่ที่ท่านสามารถเปิดบริษัทติดกับรถไฟฟ้า BTS ท่าพระ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ผ่าน TikTok เดินทางปลอดภัย ร่ำรวย Enjoy